บ้านน้านิกไหมวะไอ้ชัด
เออมันไม่วะ
มันไหมอ่ะ
แกอยู่บ้านไหมวะมึงน้านิก
น้านิก น้านิก
อันนี้ยังไม่ฮะนู่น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 
อ่าหนู นี่
เด้เด้
ว่าอีมาซื้อไอ้นั่นล่องพื้นถึง
สวัสดีค่ะ
มึงน้านิกไหมอ่ะ
มันไม่วะ
มา น้านิกไหมนี่
มันค่ะจีเสือไอ้ร้อยมาสู่อุ้ยมาทุ่งร่นเก่งใจลายสู่แป้งหนอ
มันอันนี้กินมาเสือแป้ง
ถึงนี่ตัวจริงนี่
โอ้ นี่แหละนะนี่
ถึงตัวอยู่บ้านเลยปัจจุบันใครนำ
ไม้แล้วก็ยกมันนี่น้ำท่วมไรก็ท่วมนี่
ถึงหนูไปอยู่ล้นที่หัวป่าได้ยินนู้นอ่ะ
นุ่งหลกหลก
ไม้แล้วมันโยได้เลย นี่เลยนี่บ้านบ้านแต่โย
เห็นเป็นนักร้องดังไม่สื่อบ้านอยู่ดีๆมาอยู่เลยอยู่พันนีอยู่เราตัว ถึงนี้มาสื่อกันเดทไม่ไม่สื่อว่ามึงกันเดท
อืมลบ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 
ลบ
แล้วไม้แล้วกับ
ลบวะ
ระบบโยได้ระบบ
ไม่ไม่เอาแน่
ไม่ไม่เอาเลยตัด
โอ้ยบ้าเอ้ไม่ยอมเดี๋ยวมาว่าบ้านฉันรายมาว่าไรรายได้ผือเดี๋ยวเออตาลีบไม่ยอมเบื่อพี่แจ็ค
อืม
ไม่เดี๋ยวนี้หนูโยมันหนีไม่ได้เดี๋ยวนี้พี่แจ็คไปสู่บ้านไหมเฮ้บูเบลือนั่นมันกินมาสู่กันแดดทุกมันมาเห็นบ้านหนองขึ้นใครไรนี่
ถึงยัง
ไปไปเสือเรื่อนไหมนี่
ถึงยังเนาะ
ไม่เลยถึงยังถึงงามไงพ้นไรก็พ้นไปคนนี่ยศไปเผื่อนดูโตปนีไม่ได้เหรอนี่
ไม่ ยังเบี้ยเฉยเนาะ
ไม่ทำใจพ้นก็ได้วางในธนาคารก็พ้นไปแต่ดับตัวมา
พ้นหนึ่ง
พี่เป็นพี่พี่โอปันพรวนนี่น้องก็ต้องมาเสยได้เหรอบ้านนี้ไม่ไหนไม่ให้คนดูถูกกับพันนี่แล้วไม่ได้
น้อง
อืม
ถึงพามาบ้านหลังนี้
เออบ้านนี้เลยหูนั่นเห็นมาประตูเปิดอันนู้น โบเราไม่ต้องโยนนูอัตโนมือหรอกที่ร่นทีนี้อัตโนมัติเออทีนี้ก็เป็นประตูเลยอัตโนมัติมอนมาตา
อะไร ว้าว
เออโดยคนดูถูกโย เลยนี่ไงเห็นมาไงโต
โอ้นี่จอดรถ
โยเฮ้ยใจกลางเมืองเขตแปดน่ะไม่ท่วมไม่เรียบร้อยอืมเฮ้ยสมหน้าตาถ้าว่าได้หลังนี้ไป
บายนัดเนาะ
เออนี่มันเป็นแบบบ๊อบสแกนนิ้วปึ้งถึงกับคาไปเลย
ว้า
เออ
ร้อยลาว
เฮ้เกือกถอดเกือกก่อน
อ๋ออ๋ออ๋อจอดกันละ
ไม่เกี่ยวใส่เกือกอยู่
โอเคโอเค
บ้านแพงๆ
เอาออกไป
ฉันพาคาแบบนี้เอาหลังนี้หนูเอาหลังนี้แล้ว
อ๋อ
ปีแรกตอนนี้มีแบบนี่แบบมีจอกไรนี่ตรงนี้ใส่ซาไว้หนาให้ลูกเล่นได้เลย
โอ้ เออตรงนี้เนาะ
อืมเดี๋ยวก่อนนู้เดี๋ยวพาไปเล่ห้องครัวห้องไร
เออไป
มาตาเธอวันนี้ฉันจะพามาเล่บ้านไม้ใจกลางเมืองหาดใหญ่สไตล์ Modern classic เพื่อชีวิตที่เหนือระดับเฉพาะเราคนสวยๆกันเถอะที่นี่พื้นที่ใช้สอยก็เยอะมากถึงห้าร้อยห้าสิบสามตารางเมตรบนเทดิน แปดสิบสี่จุดหนึ่ง ตารางวามีด้วยกันเสห้องนอนเสห้องน้ำสามเทจอดรถแล้วก็หนึ่งห้องแม่บ้านห้องนั่งเล่นห้องครัวแล้วก็ห้องเก็บของห้องเก็บของก็ใหญ่มากเธอฉันเข้ามานอนเล่นอยู่นี่บ้านทรงสวยมากสไตล์ Modern พร้อมวัสดุพรีเมียมคุณภาพสูงทั้งหลังเลยเทนีผนังอิฐแดงทั้งหลังบวกกับฉนวนความร้อนใต้หลังคาด้วยนะเธอสำคัญพื้นในบ้านเป็นกระเบื้อง เอส พี ซี ลายไม้ให้ความรู้สึกแบบอบอุ่นนี่เขายังมีห้องโถงที่มีความสูงนะคะระหว่างพื้นกับหลังคานะคะสูงกว่าเจ็ดเมตรถ้าจองภายในเดือนนี้จะแถมโคมไฟคริสตัลสุดหรูสองจุดเอทางหลังผ้าม่านทางหลังแล้วก็แท้งเก็บน้ำขนาดใหญ่แล้วยังมีกล้องวงจรปิดแถมเพิ่มให้อีกสิบหกจุดมูลค่าแสนกว่าบาทเลยกำแพงประตูรั้วหน้าบ้านก็เป็นระบบเปิดปิดอัตโนมัติด้วยคือปังมางอ่างอาบน้ำก็จะเป็นของไอสปามูลค่าแสนกว่าบาทแบบอุ้ยมีเครื่องทำน้ำอุ่นน้ำร้อนน้ำเย็นไร้ครบราคาลดแรงถึงหกล้านบาทอยู่ใจกลางเมืองหาดใหญ่เขตแปดใกล้ตลาดกิมยงใกล้โรงพักหาดใหญ่ใกล้โรงพยาบาลหาดใหญ่โรงพยาบาลศรีนครินทร์สนามกลางหาดใหญ่ สะดวกสบายมากเลยที่สำคัญไม่ต้องจ่ายค่าส่วนกลางด้วยจ้า ใครสนใจนะฮะน้านิกจะทิ้งพิกัดติดต่อไว้ให้เลยค่ะ สามารถโทรติดต่อทำเบอร์โทรนี้ได้เลยจ้า
ปีนี้เลยทำตาสนใจเลยนี่
อ๋อพี่สนใจเนาะ
เออ
ไปเลยไปกันเลยโบเราติดต่อ